ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ B-Side Sport Golf Battle ค่ะ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ episode ที่ 5 แล้วค่ะ 4 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ขับเคี่ยวกันมาอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ของทั้ง 2 โปร เดี๋ยวขอเชิญมาถามความรู้สึกหน่อยว่า ครึ่งทางแล้วเนี่ยจะเหนื่อยกันหรือยัง โปรฟองโบเชอรี่ค่ะมาเลย
ค่ะ สวัสด
ยังอยู่ด้วยกันียาวๆเลยนะ จนถึง EP สุดท้าย
ค่ะ
ครึ่งทางแล้วประเมินตัวเองสักเล็กน้อยแล้วกันว่ารู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้สกอร์เป็นยังไงนะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
จ้ะ
ย้ำเหลือเกินคนเนี้
เอ อ
สามหนึ่งโอ
ย
เบื่อน่าเบื่อ
เค
จะเริ่มเกลียดแล้วนะ
เป็นไงคะ รู้สึกว่าพอ
แน่ใจเหรอว่ายังไม่ได้เริ่ม
คุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้
เอา
อ๋อ
กดกดเขาเรียกอะไรนะ ตัวที่เป็นโกรธอะกดโกรธอยู่ตอนนี้ ให้ให้แบบบอกความรู้สึกหน่อยดีกว่าว่าครึ่งทางแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็อ่ะประฟองก่อน
ก็โอเคสนุกค่ะก็สนุก
คุณชนะคุณพูดก่อน
สนุกสนานแล้วก็แบบ warm warm ที่ผ่านมาแล้วก็ warm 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 เราก็จะเริ่มเอาจริงมากขึ้นเรื่อยๆแบบหลังๆ EP หลังๆไป
อ่าโอเค
แต่ก็รู้สึกว่าโมเมนตัมมันเริ่มเปลี่ยนเนาะเราก็เริ่มได้คะแนนแล้วอ่ะ
เออจริง เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
เออ
3 และ 1 คนนี้เขาตีไข่แตก ที่สำคัญคือสัปดาห์นี้โจทย์ของเรานะคะ มี 3 แต้ม เท่ากับว่าถ้าโปรเชอรี่เนี่ยสามารถเอาแต้มนี้ไปได้นะ ก็จะขึ้นนำโปรฟองเป็นครั้งแรกน
หรือถ้า
เบิ้ลแล้ว
ะ
หรือถ้าเราเอาไปได้ก็จะเป็นหกหนึ่งยับเลย
นะ
เขายังพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม เดี๋ยวแจกโจทย์ก่อนดีกว่า ดูเขาคนนี้เขายัง concept เดิม
ยังพร้อมเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราให้พี่ป้อมแจกโจทย์ดีกว่า เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นช็อตเทคนิคมากขึ้น เพราะช็อตเอ่อที่ผ่านมายังจะเป็นเรื่องของระยะเรื่องของความแม่นยำใช่ไหม
อืม
แต่เนี่ยระดับอาชีพเขาแข่งขันกันแล้วต้องมีการ shape shot เพราะว่ากอล์ฟเราไม่ได้ตีตรงอย่างเดียวเนาะ เรา
อืม
อืมใช่
มีทั้งตี draw ตี fade ตีแบบ โอ้โห ลูกโด่งต่ำมากมายเดี๋ยววันนี้ให้พี่ป้อมนะคะ
อืม
ช่วยอธิบายดีกว่าว่าโจทย์ของทั้งสองสาวเนี่ยจะเป็นยังไงนะอ่ะพี่ป้อมคะยังต้องมาเอ่อลงเล้งกับสองสาวนี้
โอเค
ไปเรื่อยๆนะคะพี่ป้อม
ดีครับสนุกดีครับ
โจทย์สัปดาห์นี้ 3 แต้มเป็นเรื่องของการ
ใช่ครับ
shape shot ค่ะพี่ป้อมยังไงดี
ใช่ครับ ก่อนก่อนแรกก่อนอื่นเลยครับ ก็คือว่าให้ไปดูก่อนดีกว่าครับว่าวันเนี้ยช็อตที่เราตีเนี่ยประมาณ 146 หลา
อืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าให้ดูจาก character นะครับ เอ
หลุมพาสามธงปักไหนคะเนี่ย
อ ธงจะมีสองธงครับกรีนนี้คือธงซ้ายกับธงขวา
กรีนที่ให้พี่ว่าไม่ดูก็คือตรงที่อยู่กลางน้ำใช่ไหมคะ
เอ่อข้างหลังครับที่มีเลยเลยกรีนที่อยู่กลางน้ำไปนิดนึง
เงาไม้
อ๋อ
ทำไมมี อ๋อ นี่เป็นสนามพาสามเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าใน
อ๋อเป็นสนามพาสาม
โหมดของ virtual practice range นะครับ
Trackman
ก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยจำลองว่ามีหลาย ๆ กรีนในสนามได้
อืม
นะครับแล้วเราก็ตีเข้า shape เข้าที่กรีนนั้นให้ได้
อ๋อ
อืม
โดยที่วันนี้เนี่ยธงมันจะเป็นธงด้านขวา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องตีลูก fade นะครับ ถึงจะสาม
เท่า
อืม
อ่านี่คือโจทย์และโจทย์ประจำสัปดาห์นี้คือทั้งสองท่านต้องตี
ใช่ครับ ครับ
ต้องตีเฟดเฟดเข้าไป
ลูกกอล์ฟ fade
fade
เข้าหาเป้าหมาย
และใกล้ที่สุดในสามลูก
อืม
อ่าแล้วอย่างนี้คำถามถ้าเป็นคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย เราจะทำลูกออกมาหรือจะทำตีลูก fade
อืม
ต้องดูตัวเลขค่าไหน เพราะบางทีเวลาเราไปตีกับพวก Launch Monitor
โอเค
โอ้โห ค่าเยอะแยะออกมามากมาย
ครับ
ดูไม่ออกเลยว่าต้องดูตัวเลขตรงไหนให้พี่ป้อมเลือกดีกว่าว่าวันนี้
โอเค ก็สำหรับท่านนักกอล์ฟที่จะมาฝึกซ้อมที่ B-Side Sport นะครับ
อืม
ก็เราสามารถดูได้จากตัวเลขของ Spin Axis นะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ
โอ้อันนี้เข้าศัพท์วิชาการ
ใช่จริงๆ
อืม
axis คำว่า axis ก็คือแกนของลูกนั่นเองนะครับ Spin axis ก็คือว่าถ้าลูกกอล์ฟเนี่ยมันเอียงไปทางขวา
อืม
นะครับ หรือว่าติดค่าบวกเนี่ย มันก็จะ fade
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้ากลับกันถ้าเกิดเอียงไปทางซ้าย
เอียงไปทาง
นะครับ ลูกก็กลายเป็นลูก draw
อันนี้เท่ากับว่าจังหวะที่ลูกออกจากหน้าไม้ถูกไหมที่พี่ป้อมกำลังบอก
ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้ก็ลองดูนะครับ สมมุติว่าเราส่งไม้ไปทางซ้ายด้วยหน้าไม้ที่เปิดนะครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ลูกกอล์ฟเนี่ยมันเอียงไปทางขวา
อ๋อ
หรือว่าส่งไม้ไปทางขวาในขณะที่หน้าไม้ปิดลูกกอล์ฟก็จะเอียงไปทางซ้าย
ถ้าเอียงไปทางขวาตัวเลขที่ออกมาจะมีค่าเป็น
อืม
เป็นบวกครับ
บวก ถ้าตัวเลขออกมาเป็นลบเท่ากับว่าลูกนั้นคือ
ก็คือ ลูก draw หรือเอียงไปทางซ้ายก็จะเป็นลูก draw
ลูก draw อันนี้สำหรับคนที่ตีกอล์ฟมือขวาใช่ไหมหรือว่าสามารถ apply ได้กับ
ใช่ครับแบบมือขวา ก็เหมือนกันครับ
อ่าดูตัวเลขเดียวกันคือ
เหมือนกัน
spin axis ที่อยู่ในเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
Trackman
อืม
อันนี้ก็คือโจทย์ของสองสาววันนี้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นอกนอกจากว่าจะต้องตีใกล้แล้ว
อ่ะ
ตัวเลขจะต้องไม่เป็นลบ spin axis ห้ามเป็นลบนะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นลบถือว่าฟาวล์
เท่ากับว่า
จะต้องเป็นการเฟดเข้าเท่านั้น โอเค
โอเค
ต้องเป็นการ fade เข้า
ลูกนั้นไม่นับเลย
ไม่นับเลย เราจะนับเฉพาะลูกที่ผ่านสองเงื่อนไขคือเงื่อนไขที่หนึ่งคือเอ่อค่าบวก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใกล้ธง
ไกล
อืม
ที่สุด
แอบถามได้ไหมว่าสองคนนี้ใครถนัดลูก draw ลูก fade เพราะมันจะต้องมีช็อตที่ถนัดอยู่แล้วเวลาไปแข่งขันใช่ไหม
ใช่แต่
ช็อตปกติฟองอะ fade
เอ้ยมัน
เป็นคนตี
อ๋อ
fade อยู่
เข้าท
อืม
แล้ว
แต่ฉันนี่เป็นคนตีรอเข้า
าง อ๋อ
ใช่แต่เดี๋ยว เฟดก็ทำได้อยู่นะเออ
เออเพราะว่าเพราะว่าระดับอาชีพยังไงเขาก็ต้องมีช็อตที่แบบสามารถ
อืม
control ได้ shape shot ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วก็เชื่อว่าโปรเชอรี่ต้องทำได้แหละครับ เพราะว่าคะแนนตามอยู่คะแนนตามอยู่
มันจำเป็นค่ะ
ใช่มันจำเป็น
แต่เราก็จะสู้เราจะสู้
โอ้ เดี๋ยวคนนี้เขาจะน้อยใจตามเชียร์กัน
อืม อืม
ใครเล่นก่อนดีกว่ามา
หน่อยอะ เอาเล่นก่อน
มาเอายิงฉุบหรือไง
วิธีคลาสสิกของเราเหมือนเดิม
แฟร์ที่สุด
มา
แฟร์
ยิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
ที่สุด
ยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
โอเค
ทำไมไม่เปลี่ยนคะ
ทำไมไม่เขียนหรอ
นี่ไงนี่ไง อะโปรเชอรี่ก่อนใช่ไหม
เขาเปลี่ยนให้ตัวเองแพ้
โอเค
โอเค ระยะเอ่อหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกหลานะครับ
เอ่อ
ลมไม่มีนะครับ
ทาง
ลมนิ่งๆทางลงประมาณสองฟุตสองฟุตกว่าๆเกือบสามฟุตครับก็คือประมาณเมตรหนึ่งนะ
ทางขึ้นทางลงไหมคะ สองฟุต
เมตรหนึ่ง
หลาหนึ่งลงหลา
ไม่ต้อง
อ่าลง
หนึ่ง
กดดันนะคะ ต้องเฟดด้วย
นะครับ
ระยะต้องได้ด้วย
เทคนิคส่วนตัวขอแอบถามโปรเชอรี่หน่อยได้ไหมว่า
ไม่มีซ้อมเนอะ ไม่มีซ้อมเนอะไปเลยเนอะ
ไปเลย เทคนิคส่วนตัวเวลาอยากได้ลูก fade เงี้ยโปรเชอรี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
คือก็จะยืนเข้าไปทางซ้ายหน่อยค่ะทางซ้ายของเป้าแล้วก็จะเปิดหน้าไม้เพื่อที่จะที่เอ่อให้เข้าไปที่เป้าหมายอะค่ะ
เหมือนยืนเปิดใช่ไหม อ๋
ใช่ แล้วก็
โอ้นี่ดี
อ
อาจจะมี
อันนี้ดีมาก
แล้วก็ขึ้นไม้ชันนิดนึง
อืม
อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเออ
ใช่
อันนี้ดีมาก
ตรงตามเป๊ะเลยใช่ไหม
ปิดหูปิดหูคนนู้นด้วยค่ะ
คนนี้
อันนี้อันนี้ดีมากเพราะว่ายืนไปทางซ้ายก็แปลว่าแนวไม้จะไปทางซ้ายอยู่แล้ว
อ่
แล้วก็เปิดหน้า
ค่ะ
า
ไม้รอก็แปลว่าหน้าไม้จะต้องเปิดกว่าแนวก็กลายเป็นลูก fade
แต่ความจริง เราก็ทริคเดียวกันเลยนะ นี่เราหลักสูตรเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
โรงเรียนเดียวกัน
จบโรงเรียนไหนมา
เท่ากับว่ามีสามช็อต
โอเคอ่าเรามาดูลูกแรกกันนะครับ
โอเคได้เลยนะคะ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบหกหลานะครับ รวมลงเขาแล้วประมาณร้อยสี่สิบห้า fade ไหม
โอ้ใช้ได้ใช้ได้เป็น baby fade
fade นิดนิด fade โอ้ย fade fade
เฮ้ย สวยมากเกือบลง
เฮ้ย เฮ้ยลงหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยสุดยอด
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
น่า
คุณตั้งเป้าไว้ให้เราลำบากอีกแล้วอ่ะ
นี่เจ้าแม่พาสามชัดๆ
อ่าเป็นค่าบวกด้วยนะครับ 2.6 บวกนะครับ ไม่มีค่าลบแสดงว่าบวกอยู่
แล้วกี่
แต่ขอเพจกว่านี้
กี่ฟุตคะ
แล้วก็ fade ด้วย แล้วก็เหลือแค่ 8 ฟุตเอง
โอ้โห
โอ้
โอ้โหสุดยอด
โหดขนาดนี้อ่ะ
คนนี้เขามาแรง
ลูกแรกมักจะดีเสมอ
เขาเขาที่แล้วเหลือ 5 ฟุตคราวนี้เหลือ 8 ฟุต สุดยอดจริงนะครับ ตอนนี้ลูกที่หนึ่งเป็นลูกที่ใกล้มาก 8 ฟุตนะครับตื่นเต้นไหม
ค่ะ
มาอีก
ธรรมดา
สู้ไหวไหม
อุ๊ยสบาย
อย่าลืมนะครับว่า spin axis ต้องเป็นบวกเท่านั้นนะครับ
ต้องเป็นบุ
บวกหรือไม่ติดค่าลบก็ถือเป็นบวกแล้วนะครับ ออกไปลูกสตาร์ท
โอ้โห
เฮ้ยตรงกว่าลูกเมื่อกี้อีก
เข้าธงอีกแล้วเข้าธงอีกแล้วนะครับ
ตรงกว่าลูกเมื่อกี้อีก
เข้าธงอีกแล้ว ลงไหม
เฮ้
อุ้ย
ย
โอ้ยอันนี้วิ่งอันนี้วิ่ง
อ๋อแต่ลูกวิ่งไปนิดนึง
ตีดีมาก
นะครับ
โหด
ใช
เลย
มา
่
อะ
ก
อ่าเรามาลองดูนะครับว่าผลเป็นยังไง
ไม่เหลือที่ยืนให้น้องเลย อ่ะ
Spin axis เป็นค่าบวกนะครับหนึ่งองศาไปทางขวา
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ห่างจากหลุมเนี่ยแค่อะตอนนี้สิบหลา
อืม สิบ
สิบหลา
ไกลนิดนึงเพราะว่าตกสั้นกว่าแต่ไกลนิดนึงเพราะว่าอาจจะโดน
อ๋อ ค่ะ
มี
เนินตอกไปข้างหลังนะครับ Trackman มันเหมือนจริงๆนะครับ
อืม
อ่าลูกสุดท้ายนะครับ ยังชิงความได้เปรียบอยู่หรือเปล่า แต่ตอนนี้สิบฟุตใกล้มาก
อืมแปด สิบฟุตเฮ้ยแปดเนี่ยเหรอแปดฟุต
แปดฟุตเอง
อ่าแปดฟุตขอโทษทีครับแปดฟุต
แปดฟุตเอง เป็ดอีกแล้วอุ้ย
Fade อีกแล้วนะครับ
เข้าธงทุกลูก
โหคนนี้
สุดยอด คลิกซ้ายไหม
เจ้าแม่พา
อุ้ยอันนี้สวย
โอ้โห อัน
สาม
ตกหยุด
นี้หยุด
หยุดแล้วหยุดก่อน
เลยนะครับ ตกหยุดเลย สุดยอดนะครับ
สวยงามค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
นี่ก็
โอ้
ะ
spin
โห
คือที่เราที่เราต้องบีทคือเท่าไหร่แปดฟุต
axis แปด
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 ฟุต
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 แล้วก็
spin axis เป็นบวกอีกแล้ว
คุณ
คือ
ตีเฟด
คุณ
สามจุดห้า
ไง
คุณทำไว้ให้เราลำบากใจมากเลยอะ
ก็แสดงว่า ลูกกอล์ฟเนี่ยมันมันมีความเขาเรียกอะไรครับ เอียง เอียงไปทางขวาสามองศาสามจุดห้าองศา ก็เลยกลายเป็นลูกเนี่ยโค้งเป็นลูก fade
ทำได้ดีมากค่ะโปรเชอรี่ค่ะ
ค่ะ
สุดยอด
เนี่ยเห็นไหมเราบอกแล้วว่าคนนี้เขาชอบอะไรเทอร์โบเทอร์โบ
อืม นะครับ
พอ
สามแต้มค่ะสามแต้ม
เขามาช้าแต่มานะ
มาช้าแต่มานะ
ตอนนี้สถิติที่โปรเชอรี่ทำอยู่คือ 8 ฟุต
แปดฟุต
ใช่ค่ะ
ถือว่าใกล้มากนะครับ
เราตีถึงไหมอะ
ถ้าจะชนะต้องต่ำกว่า 8 ฟุต และ
โอ้
ball speed axis ต้องเป็นบวกด้วยนะครับ
โห
มาค่ะ
เชียร์โปรฟองค่
ย
เอ้ย ตีได้เลยไหมคะ
ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ตีได้เลยค่ะ สตาร์ทซ้ายของธง
ซ้ายซ้าย
อ่าเฟดแน่นอน
ฟองฟอง
นิดนึงหรือเปล่า สั้นไปหน่อยนะครับไม่ถึง
ตีหลังลูกนะคะ
<laughs> โอเค
ไม่
ด้วยความงัด
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
วางไม่
เฟด
ครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับปฟองรอ
วาง
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอค่ะ
แป๊บหนึ่ง
ยังไม่หยุดค่ะลูก
อ๋อลูกยังไม่หยุด
นี่ความสมจริงของ Trackman นะคะ หยุดได้แล้วลูกอายเขา
ยังไม่หยุดโอ้โ
โอ้ย
หยุดได้แล้วลูกอายเขา
ห ขนาดจอยังไม่พอเลยครับ
ลงไปดู
คือถ้าจอยาวกว่านี้ลูกยังไม่
อ่า
หยุดนะคะ
spin axis เป็นเป็นบวกนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ spin axis เป็น
อ่าเฟด
อ่าใช้ได้ใช้ได้
บวกคือลูก fade แต่ว่าห่างจากธงไปแค่ 28 หลาเองนะครับ
เองค่ะ
เอง
อ่า
ลูกนี้
โอ้
ลูกที่สอง
เฟดนะ
ลูกนี้ fade แน่นอน fade หรือเปล่าครับ น่าจะ fade
เขา
นี่เข้า
เฮ้ย
สั้น
ธง
สวยเลย
นะด
เข้าธง
สิวยเลยครับ
อุ้
โอ้โห
โอ้ย
ย
สุดยอด
เฮ้ยลุ้นน่ะ
ถ้าหยุดเหรอ อันนี้ถ้าช่วยเบรกสิบสา
สิบสาม
13 ฟุต
ม
โอ้โห แต่ว่า spin axis ก็เป็นบวกนะครับ แสดงว่าโปรทั้งสองท่านเนี่ย
แต่ว่าถือว่าทำได้ดีทำได้ดี
บังคับลูก fade ได้ทั้งคู่เลย
อ่า
13 ฟุต แต่ว่าจริงๆมันชนะมันเท่าไหร่นะ
แปด
แปดตอนนี้แปด
8
เอาจริงคนนี้
โอ้โหนี่จบจบี่แบบ
น
fade เลยนะครับเนี่ย fade ของจริงครับ
เฮ้ยสวยมากอะอันเนี้ย
สุดยอด
หยุดลูก
โอ้โห
ไม่ ไม่ได้แปดฟุตอ่ะ
สิบสองฟุ
12 ฟุตนะครับโอ้เสียดายมาก
ตโอ้โห ย
ขาดเธอเหมือนขาดใจ สี่ฟุตนั้น
เก้าเดียว
ยอดนะ
โหสุดยอดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย เป็นการแข่งขันที่สนุกมากพี่
ไม่เป็นไร
มันสุด
ป้อม
ๆ เลย
ใช
นะค่รับ
นี่คือ
เราขอโทษนะ
ยอมค่ะยอม
เท่ากับว่า
ยอมค่ะยอม
เท่ากับว่าเทคนิคของทั้งสองท่านถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่าตีไปทั้งสามลูกเนี่ย
ผมว่าดีเลยครับผ่านทั้งคู่เลย
เป็นบวกหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่
เทคนิคทั้งเทคนิคส่วนตัวด้วยแหละ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการที่จะทำให้เกิดลูก fade
ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อย่างที่พี่ปอมบอกก็คือ มียืนเปิด มีการเปิดหน้าไม้ มีการเอ่อ backswing แบบเอ่อของของโพชรี่ก็คือจะ
ขึ้นขึ้นชันออกนะขึ้นออกนอกหน่อย
ขึ้นชันออกนอกมากขึ้น
อืม
เราสูตรเดียวกัน อันนี้ก็สูตรเดียวกันเหมือนกัน
เออซึ่งมันเป็นจริง ๆ ระดับอาชีพเขาก็มีการเอ่อวิธี
ใช่ครับ
shape shot ก็จะประมาณนี้แปลว่าคุณผู้ชมน่าจะเอากลับไป เอ่อ
ฝึก
ฝึกกันได้นะจากช็อตนี้แล้วเวลามาที่
ใช่ครับ
B-Side Sport นะคะ ก็อยากตี fade อย่าลืมดู Spin Axis ให้มันเป็นบวกไว้ด้วยอย่างที่โปรป้อมบอกนะคะสำหรับใครที่ติดตามรายการ B-Side Sport Golf Battle มานะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบอกว่ามีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเป็น Gift Voucher มูลค่า 2,000 บาท จะได้มาซ้อมที่ Once Golf Academy แบบโปรสองสาวนี่แหละ
งั้นเดี๋ยวเรารีบกลับไปเช็ค
ไม่
เออ กดแชร์เลยปะ
ถ้ากดแชร์นะคะมีให้ทั้งหมด 5 รางวัล
อืม
ใครกดไลค์มากที่สุด กดแชร์มากที่สุด และที่สำคัญคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า แอบเชียร์ใครอยู่ทั้งโปรฟองและโปรเชอรี่นะคะ ก็จะมีผู้โชคดีตอนท้ายสุดของการแข่งขันจบ 10 EP แล้วเดี๋ยวเราจะประกาศผู้โชคดีนะคะอ่ะฝากติดตามรายการ B-Side Sport Golf Battle นะคะ แบบนี้ทุกๆ สัปดาห์ค่ะ ทั้งทางสองช่องทางนะคะ แฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยทาง B-Side Sport Channel นะคะ วันนี้ก็สนุกสนานอะ
คะแนนเราเป็นยังไงนะก่อนจากลา
สรุปสรุปสรุปก่อนจากลาอาไหนคะ
อันนี้สามคะแนน พี่เชอร์มีหนึ่งสี่ต่อสาม
สี่ต่อสาม
สี่ต่อ
สี่แล้วน
เอ๊ะทำไม
สาม
ะ
เสียงเบาลงยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้
เขาขอโทษนะ
เราข้ามไปสัปดาห์หน้าเลยได้ไหมคะ
โอเค โอเค สัปดาห์หน้าก็ยังมี
อย่าเพิ่งใจร้อนครับไปซ้อมก่อน
เดี๋ยวมีหลายแต้มให้อีก
ก่อนอื่นก่อนใดฝากบอกทีมงานตัดลูกแรกออกไปด้วยนะคะ หยุดได้แล้วลูกอายเขาตัดลูกแรกออกไปด้วยนะคะ
ยังไม่หยุด
ตัดลูกแรกออกไปด้วยนะคะ ตัดลูกแรกออกไปด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้มันไหลนานขนาดนั้นนะคะ
ของเรานี่เรียวไง ของเราจะค่อนข้างเรียว
ใช่
อ๋อโอเค
ตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้เหมือนแบบนั่งอยู่ในสนามจริงๆเลยนะ
นิดนึง เนอะเนอะสนุกนะคะ
ลุ้นแบบอื้อหือ
ความสนุกแบบนี้นะคะ ยังมีให้ติดตามทุกสัปดาห์ค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย